ครับคันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบสาม นะครับต้องบอกว่าคันนี้เอง ไมล์น้อยมาก ไมล์น้อยมากเดี๋ยวผมพาไปดูข้างในของผู้โดยสาร นะครับสวยครับ ไมล์ต้องว่าไมล์แค่ สองหมื่นสองพัน เองนะครับไมล์แค่ สองหมื่นสองพัน เองนะครับต้องบอกว่าเจ้าของใช้คนเดียวและที่สำคัญภายในต้องบอกว่าสวยมากๆตัวนี้เป็นพวงมาลัย multifunction แล้วก็หน้าจอก็เป็นแบบ touch screen นะต้องบอกว่าคืนนี้คือโฉมใหม่แล้วเป็นโฉมใหม่แล้วนะครับเป็นโฉมใหม่แล้ว กว้างครับกว้างต้องบอกว่ากว้างเลย คันนี้ เป็นรถเครื่องยนต์ขนาด สามพัน ซีซี วี หก เครื่องดีเซลนะครับ สามพัน ซีซี วี หก นะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้าขับเคลื่อนด้วยล้อหลังล้อเป็นล้อขนาด สิบเจ็ด นิ้ว ล้อขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับทีนี้เรามาดู ตัวรถกันหน่อยตัวรถเนี่ยยาวมากนะครับเขาเรียกว่า ยาวมากตัวรถเนี่ยยาว เจ็ด เมตร หกจุดเก้า กว่าตีไป เจ็ด เมตรเลย